สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายและคือกับผมกาวิน555กันอีกรอบนะครับตอนนี้เราจะมาทำการ react คลิปกันอีกรอบนะครับ เพราะว่าคลิป react ก่อนได้วิวเยอะ เออไม่ใช่นะ คือ วันคือEP แรกของ Geats เนี่ย หรือตอนแรกของ Geats เนี่ย มันไม่มีเพลงเปิด ซึ่งผมก็งงๆเหมือนกันว่าทำไมมันไม่มี แต่ตอนนี้ตอนที่สองออกมาแล้วมันก็มีเพลงเปิดนะครับ ชื่อว่า Trust Last นะครับ เชื่อสุดท้ายเหรอ ก็นะครับ วันนี้เราจะมา react เพลงเปิดของ Geats กันนะครับ แล้วผมก็จะบอกว่าดีหรือไม่ดีนะครับ ก็แค่ จุดประสงค์ของคลิปนี้ก็แค่เพลงนี้ดีหรือไม่ดีเนาะ ก็ผมยังไม่เคยฟังนะ เพราะ ผมตื่นเต้นฟังที่จะฟังนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่เพลงของไรเดอร์มาใหม่อะไรแบบนี้ผมจะ อย่าบอกว่าติ๊งต้องเลยแต่ผมจะฝึกร้องนะครับ ผมก็จะร้องพยายามร้องให้ได้เพลงไหนนะครับ โอเค ก็ไปกันเลยครับผม โอเค ผู้หญิงร้องนะครับ
果てしなく続く命の螺旋、軸も突き抜けて全て解き放たれるまで。
支配よまたはでも Love and peace どんな野望も
世界は君の思い通り。 Come on, got to go the next one.
勝ち切ってみせて運命の瞬間をスタンバイそれぞれが抱くドラマ
Trust
振り落とされたらそこで drop out
誰かを傷つけてしまって傷ついてもらえないけ
胸に湧き立つ欲望火をつけ
風向き風向き読み取りまた手を組み裏切り期待と願い諦めない
勝ち取った夢の中で Tell me 何を見つける。
โอเคแล้วก็ จบไปแล้วครับของเพลงเปิดของ Geats ผมคิดว่า ถือว่าเป็นผมคิดว่าไม่รู้ ในมันเป็นแนวใหม่ของเพลงไรเดอร์หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเพลงอย่างเช่นเพลง ก่อนคือเพลงรีไวเนี่ยมันก็มีแบบแรปๆอะไรประมาณนี้ใช่ไหมซึ่งก็เป็น ความแปลกใหม่ของเพลงไรเดอร์นะครับ แต่ครั้งนี้ผมรู้สึก แปลกๆนิดหนึ่งเหมือนมันไม่เป็นเพลงนะครับแบบ มันไม่ได้มีคนร้องเยอะว่างั้นน่ะ ผมก็ไม่คิดว่า มันดีไหมหรือไม่ดีนะครับ แต่เนื้อเพลงอะไรแบบทำนองเพลงอะไรแบบนี้ ผมว่าเพราะนะ ผมชอบ ทำนองนี้แต่ถ้าเกิดว่าแบบมันมีแบบเนื้อร้องมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าทำไมผมรู้สึกว่า มันแบบ เนื้อร้องไม่เยอะ ผมแล้วตอนฟังผมก็ไม่พอเนาะเพราะว่าผมจะได้มาพูดทีเดียวตรงนี้นะครับ ผมก็รู้สึกว่า เพลงมันก็แปลกๆมันก็แปลกๆตรงช่วงที่ผู้ชายร้องที่มันแบบเหมือนหลายๆคนร้องด้วยกันเนาะผมรู้สึกว่าทำนองตรงนั้นมันแปลกๆนิดนึง แล้วเพลงนี้ก็เป็น ทำนองมันจะมีทำนองที่แบบที่ผมชอบ แล้วก็มันจะมีแบบตรงที่แบบมันจะดูใสขึ้นเนาะ ผมก็นึกว่าคิดว่าน่าจะเป็นแบบ แนวเพลงแนวใหม่อะไรประมาณนั้นนะครับก็โอเคแหละ ถ้าเกิดว่า มาเทียบกับ <laughs> ฮิบิกิไม่ ขอโทษ คนที่ชอบฮิบิกินะครับก็ ผมก็ว่าถ้าให้เต็ม10ตอนนี้ผม ให้7ไปก่อน ถ้าเทียบกับรีไวแล้วก็ยังเทียบไม่ติดนะครับ จะพูดประมาณนั้น ก็แต่ว่าถึงเพลงเนี่ยพวกเราจะได้ไม่ได้อะไรมากนะครับ แต่ผมเนี่ยอย่างที่ว่าผมอาจจะไม่ดูอาจจะไม่ชอบแต่ก็จะฝึกร้องนะครับแต่ก็ ตอนนี้นะครับเพลงเราไม่ได้อะไรมากแล้วงั้นเรามาดู <laughs> สิ่งที่อยู่ในคลิปกันเลยนะครับก็ซึ่ง จะมีผมเห็นตรงหนึ่ง เดี๋ยวผมไปหากัน โอเคครับตรงนี้นะครับ ผมรู้สึกว่า ไรเดอร์แม่งโคตรเยอะเลยนะ แต่ตอนเนี้ย ผมคิดนะพวกเนี้ยไม่ใช่ไรเดอร์จริงๆหรอกผมคิดว่าเนี่ยคือไรเดอร์ตัวเดิมนะครับแต่มันเปลี่ยนสี จากตรงเนี้ยเห็นได้ชัดเลย2ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมคงวงกลมอะไรให้แบบนี้ในภาพนะครับ ตรงนี้ตัวโอเคครับ ตัวนี้คือจะเป็น เป็นตัวแกะนะครับ แต่เป็นสีฟ้านะครับจากที่ผมเห็นได้คือภาพมันก็เบลอแหละแต่ผมพอจะนึกภาพได้อยู่ส่วนอีกอันนึงนะน่าจะเป็น นาโกะนะครับก็คือตัวแมวอะครับแต่เป็นสีแดง แล้วก็ข้างๆอีก ก็น่าจะเป็น เพนกวินสีขาวนะครับ ไม่ก็อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ไอแกะสีฟ้าผมแน่ใจนะผมมั่นใจนะ ก็ ประมาณนั้นนะผมก็คิดว่ามันอันนี้ไม่ใช่ ไรเดอร์แบบจริงๆหรอกนะครับ แต่ตรงนี้ ผมไม่รู้ว่าสักวันมันจะ เป็นไรเดอร์จริงๆหรือเปล่า นะครับไอ้พวกนี้ก็เหมือนกับไอ้ตอนไอ้ที่มันเป็นหน้าจอรูสนะเดี๋ยวผมขึ้นให้ ผมขึ้นให้สักทีตอนเป็นหน้าจอรูสอะไรแบบนี้ก็ไอ้ตัวพวกนี้ครับผมไม่รู้ว่าตัวพวกนี้จะ มาหรือเปล่านะครับหรือมันแค่เป็นตัวประกอบ แบบเป็นแค่ หน้าจอแบบนี้ไปตลอดไปนะครับ แต่ก็ผมก็คิดว่าต้องมีอย่างน้อยมาเพิ่มสัก 2-3 ตัวเนาะเพราะว่าแบบมันก็จะมีเพิ่มอะไรประมาณนี้ครับก็ จะเยอะกว่าริวคีไหม มาดูกัน <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็ ก็ ประมาณนี้เนาะก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ มาแค่ดูเพลงเฉยๆนะครับก็ สำหรับคลิปก่อนหน้านี้นะครับคลิป spoil Geats ตอนที่1นะครับ ถูกบล็อกไปแล้วนะครับก็ขอโทษด้วยติดลิขสิทธิ์ผมไม่รู้ว่าตอนแรกผมไม่รู้จะต้องทำยังไงนะครับผมก็ เผื่อแบบมีไอเดียว่าจะแบบทำเป็นคลิปไปเลยนะครับสรุปก็ไม่ได้เนาะผมต้องเอาเป็นรูปเฉยๆแค่นั้นนะครับ ผมอาจจะ ทำตอนที่2 spoil ตอนที่2ทดแทนไปก็ได้นะครับก็ให้ไปรู้ครับสำหรับคลิปนี้ครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอยากให้ react อะไรก็บอกกันมาได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ โอเคผมมาดูไปดูมาอีกรอบนะครับคือ มันก็ร้องเยอะเลยนะครับ แต่แค่ว่ามันอาจจะไม่ได้มันเหมือนกับเพลง ของรีไวท์อะไรประมาณนั้นแบบมันช้าแบบเพลงมันอาจจะไปแบบช้าๆอะไรประมาณนี้นะครับมันก็เลยอาจจะดูแบบ แบบเหมือนแบบ มันไม่ค่อยมีคนร้องแต่ความจริงแล้วมันก็ร้องทุกท่อนนะครับร้องทุกเวลา แต่แค่มันไปช้าๆแบบช้าๆเฉยๆเนื้อร้องนะครับก็ ประมาณนั้นนะครับ